อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็วันนี้อีกวันหนึ่งนะครับ
เออ
วันนี้ก็วันอ่าหยุด วันเกิดพ่อ
ครับ
ลูกอยากมาเที่ยวชมบรรยากาศ
วันนี้มากับอาจารย์มากับอาจารย์อะไรบ้างครับ
ชายป่า วันนี้ก็มีอาจารย์สุวรรณ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้มากับอาจารย์หลายคนครับมื้อนี้ มา
เมียเล่ากับมา
เล่ากับมาบ่ครับ
เล่ากับมาเมียเล่ากับมา
อืม
ส่วนสิมาได้มันกามโค้งหมดนี่ครับ มันบ่ธรรมดาดิ
มากับทีมงานครับต่อนกมื้อนี้
โอ้ ขันเยอะแยะ
นกป่าก็หลายครับมื้อนี้
แต่นกป่านี่ก็บ่ได้เรื่องดอก มีแต่นกบ้านขันเก๊กๆอยู่นั่น โอ้ยชีวิตนี่มันเป็นไดนี่มาเนี่ยไรสิบ่ได้จักเที่ย ให้มันช้ำอยู่เนื้อช้ำหนองตายอยู่นี่แหละ มาหลายเที่ยแล้วบ่ทันได้เยอะ ผู้ได้ดีๆก็ตายแล้วแหมของเก่งเพิ่นน่ะมาเก่ง ตายย้อนหยังเหลียวบ่ได้ว่าเด้ครับ หมดตัวน้อย
ธรรมดาครับประสบการณ์ครับประสบการณ์
โอ้โอ้ ประสบยังไงเฒ่าแก่ชรามันเหรอ
มื้อนี้เขามาต่อครับมื้อนี้
เมื่อนี้ หนึ่งสองสามสี่
มื้อนี้มาสี่ต่อ
มีดินพร้อมครับ
ครับของผมมาต่อดีอีกต่อหนึ่งเนาะครับ
โอ้ย เออ
มื้อนี้มาตามล่าบัก ริ้วครับบักริ้ว
บักเลี้ยวเลี้ยวเฟื่องหน่อยนึง
นี่ครับต่อลำโพงครับ
เลี้ยวเฟื่องเฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดีสองเสียงมันสิ
นกเมียครับ
มันสองเสียง
นก มาตามล่านกเก่งครับบ่รู้ว่าที่เขาว่าตอนนี้กำลังลงดินอยู่นะครับ
เออขอเชิญอาจารย์ กฤษดาด้วยมา
<laughs>
เพราะว่าไอ้ลูกไอ้ลูกศิษย์เพิ่นก็อยู่นี่ก็มีอยู่
อืมครับ
เออ
ทีมงานทีมงาน
ทีมทีมงาน ทั้งพุลาทั้งไอ้เคลื่อนก็มาทั้งพี่ก็ได้เด้อ
โอเคครับมื้อนี้เป็นไดมาติดตามครับว่าสิได้กำขาบ่ครับมื้อนี้
สุดยอดครับมื้อนี้ แน่นอนผมคิดว่าผมนี่ ก้อนหมู่พุ่นล่ะ
<laughs> ติดตามครับติดตามมื้อนี้วิธีสังทองสิพามาหาต่อนกเขาใหญ่ครับ
อ่า ถ้าผู้ใด มื้อนี้ผู้ใดได้ก็สร้างเถอะมื้อนี้มึงต้องเบิดเป็นกลมแท้มื้อนี้
<laughs> ตามนั้นครับผมโอเคครับผมติดตามต่อไปครับผม
เออ เอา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 ขอบคุณอะไรครับโอ้ย ให้กูบอก
สวัสดีครับ นกตัวผมบอก <laughs> นกตัวออกข้างไหนไม่รู้ครับ ขึ้นกับว่าต่ำครับ นกป่าผมบอกครับผม บอกจากตุ้มครับ ยังคุยๆออกมาเลย โอ้ เรียบร้อยดีครับ ขึ้นกกไม้เรียบร้อยครับ โอ้ สวัสดีครับหมายสองครับผม เรียบร้อยครับต่อดินครับ ขึ้นครับผม โอ้จัดแล้วครับผม จัดแล้วเตรียมแรกครับผม มาเด้อขวัญเอ้ย ตัวมาหลายเดือนครับพดอะไรครับเตรียมแรกครับผม วิถีสังท่องครับเฮ็ดแล้วครับพี่น้อง เอาครับผม ความงามของนกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จับตัวแต่เดี๋ยวให้ทีมงานจับให้เบิ่งอีกเทียหนึ่งนะครับ สามกุ๊กเห็นแล้วครับผม วายกมันคือดินครับเทียครับผมบ่ถือหูว่านกถือครับผมบ่ได้เบิ่งผมเบิ่งนกสองตัวครับ โอเคครับผม ครับผมไม้ที่สี่ครับผม ไม้นี้นกหลายหลายครับพี่น้อง นกป่าก็อยู่นกบ้านก็ตั้งอยู่กลางกอง นี่กำลังเงียบใส่กันครับเงียบเถียงครับ เรียบอยู่ครับตัวนี้ เถียงขึ้นเป็นสิบครับพี่น้อง ปลานี่หลายครับครับ แต่พอลงครับเงียบอยู่ครับ ดีครับ เบิ่งนะครับสิได้เห็นช็อตเด็ดบ่ครับ เดี๋ยวผมได้ถ่ายเบิ่งเลยนะครับโอ้ผมบ่มีขาตั้งของโทรศัพท์ผมก็บ่ได้ถือไปนำเมื่อกี้ โอ้ยเป็นนกเขาชวาครับลง เขาชวายางไกลๆครับโอ้ หลายครับ นกก็เก่งอยู่ครับ แต่ว่าค่อยลงจั่งใดโอ้มันสั่นมือสั่นเนาะพี่น้องเอ้ย ไกลๆครับ เดี๋ยวคันได้ถ่ายคันได้เห็นช็อตเด็ดเดี๋ยวถ่ายเบิ่งครับพี่น้อง ขอหยุดไว้ก่อนครับเดี๋ยวแบตสิเบิดก่อนครับผม